พลังแห่งคุณธรรมสาดสะท้อนในรัตติกาลข้าลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่ สิบห้า หาเงิน แสงแดดยามเช้าสาดส่องถนนหินในเมืองหลังคาโค้งเรียงรายตามถนนใหญ่และซอยเล็กๆ ตลาดเต็มไปด้วยชีวิตชีวาแผงขายสมุนไพรผักผลไม้และอาหารเล็กๆกลิ่นหอมลอยคละคลุ้ง ผู้คนเดินไปมาพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าเด็กๆวิ่งเล่นบนถนนแคบ ร้านน้ำชาและร้านเครื่องเขียนซ่อนตัวตามซอกซอยเสียงหัวเราะและการเจรจาผสมกับเสียงเท้ากระทบพื้นหิน หลินเซียนก้าวเข้ามาในร้านยาเซียนขาเดินเงียบเชียบเหมือนแมวหมวกฟางปิดหัวจนแทบมิดผ้าปิดบังใบหน้าเหลือเพียงดวงตาคมเฉียบส่องแสงเจิดจ้าชุดดำสนิทคลุมร่างกายทั้งตัวทำให้เขาเหมือนเงาดำที่เคลื่อนไหวอย่างเรียบง่ายแต่แฝงพลัง ในมือเขาถือผลอวินฮวาผลไม้สีม่วงเปล่งประกายราวมีออร่าจำนวนสามลูกทำให้แสงในร้านสะท้อนเป็นประกายเล็กๆเสียงกระซิบของพ่อค้าและกลิ่นสมุนไพรหอมกรุ่นไม่สามารถบดบังความงดงามของมัน หลินเซียนวางผลอวินฮวาอย่างระมัดระวังบนโต๊ะไม้หน้าแผงขายยาดวงตาของเขาสอดส่องปฏิกิริยาของเจ้าของร้านอย่างฉลาด พ่อค้าเจ้าของร้านจับผลอวินฮวาพลางพินิจพิเคราะห์ด้วยสายตาเฉียบ คิดในใจ สามลูกนี้ไม่ธรรมดาข้ารู้จักผลอวินฮวาดีสีม่วงเข้มแบบนี้มันค่อนข้างหาได้ยาก อ๋อ ผลอวินฮวาเหรอข้าเคยเห็นมันมีขายเยอะแยะที่เมืองหลวงสามลูกของเจ้านี้ยังไม่ค่อยอ้วนสมบูรณ์เท่าไหร่ เจ้าจะขายเท่าไหร่ หลินเซียนมองแววตาพ่อค้าเขารู้ดีคนค้าคนขายหากพูดความจริงทุกอย่างก็คงไม่รวยค้าขายล่มจม ที่เมืองนี้ไม่อาจหาผลอวินฮวาได้หากท่านสั่งมาจากเมืองหลวงก็ต้องเสียค่าขนส่งมหาศาลไหนจะเสี่ยงต่อโจรซุ่มโจมตีอีกแต่ถ้าท่านซื้อจากข้าในราคาเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยพอค่าน้ำชาให้ข้าย่อมประหยัดกว่าและความเสี่ยงก็แทบไม่มีเลย และหากเราตกลงกันได้ ข้าสามารถเอามาส่งให้ท่านเพิ่มอีกได้เรื่อยๆ พ่อค้าหยุดมือครู่หนึ่งใต้โต๊ะมือของเขาแอบสอดอุปกรณ์เล็กๆที่ใช้ตรวจจับพลังเซียนความเย็นวาบเล็กๆไหลผ่านปลายนิ้วเขาเงยหน้ามองหลินเซียนใต้ผ้าคลุมใบหน้าดวงตาสีดำเข้มเบิกกว้างเล็กน้อย คิดในใจ นี่เซียนระดับสองขั้นปลาย หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างรวดเร็วพ่อค้ารู้สึกทั้งกลัวและระวังหากขัดเจ้านี่ ร้านของเขาอาจเสียหายยับเยินโดยไม่ทันตั้งตัวแต่ในเวลาเดียวกันข้อเสนอที่เจ้าเด็กนี่พูดก็ดูน่าสนใจไม่น้อยค่าเพิ่มราคาให้มันอีกหน่อยก็จะได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย พ่อค้าเอื้อมมือออกมาจับพลอหวินฮวาด้วยความคิดวิเคราะห์เขาไม่ได้รีบตัดสินใจ สามลูกนี้เจ้าจะขายเท่าไหร่ สิบสองเหรียญทอง แพงไป ร้านค้าไม่ได้ต้องการผลไม่นี้นี้ขนาดนั้นแค่เก้าเหรียญทองพอจริงๆพ่อค้ามันโคจรจะอยากได้ ไม่ได้สิบสองเหรียญทองไม่ลด พ่อค้ายักคิ้วมองหลินเซียนใต้ผ้าคลุมหน้า เอาเถอะข้าเข้าใจเจ้าอยากได้ราคานี้แต่ข้าให้ได้มากที่สุดสิบเหรียญทองเท่านั้น หลินเซียนหยิบพลอหวินฮวาบนโต๊ะกลับมาไว้ที่มือ สิบเหรียญทองก็ยังต่ำเกินไปสามลูกนี้ไม่ใช่แค่สีม่วงธรรมดาข้ามั่นใจหากเดินทางไปอีกเมืองเขาจะให้ราคาสูงกว่านี้และข้าไม่รีบถือซะว่าไปท่องเที่ยว พ่อค้าพ่นลมหายใจออกอย่างครุ่นคิดยังไม่ตอบอะไรหลินเซียน งั้นเอางี้ครั้งหน้าข้าแถมให้ท่านหนึ่งลูกเป็นสี่ลูกแต่จ่ายในราคาสิบสองเหรียญทอง พ่อค้ายิ้มดีใจแต่ก็เก็บอาการล่าปากแล้ววุ้ย ได้ที่ครั้งนี้เห็นแกเจ้าเป็นลูกค้าใหม่ข้าให้พิเศษละกัน แต่คราวหน้านอกจากเจ้าจะต้องแถมให้ข้าหนึ่งลูก เจ้าห้ามนำมันไปขายให้ร้านอื่นเด็ดขาดเจ้าสัญญาได้ไหม หลินเซียนยิ้มพยักหน้า ได้ข้าสัญญาและจะหาลูกอ้วนๆสมบูรณ์สมบูรณ์มาส่งท่าน และแล้วการตกลงค้าขายก็สำเร็จด้วยดีได้ประโยชน์ทั้งคู่ เมื่อได้เงินถึงสิบสองเหรียญทองหลินเซียนเริ่มเดินเตร่ไปร้านค้าเซียนต่างๆในเมือง เขาได้หม้อปรุงยาใหม่ที่ดีกว่าเดิมและได้สมุนไพรเซียนมา สามถึงสี่ อย่างซึ่งเขาตั้งใจจะลองเอาไปผสมกับรากเปลือกและใบไม้ของต้นไม้เซียนที่บ้านเขาเขายังไม่ยอมแพ้ที่จะนำสิ่งอื่นนอกจากผลของมันมาใช้ปรุงยาเซียนให้ได้ เขาเดินมาเรื่อยๆถึงที่ว่าการเมืองมีคนหลายคนยืนมุงดูป้ายประกาศหนึ่งหน้าที่สนใจ บ้านเศรษฐีหลงอวีเปิดรับสมัครเซียนช่วยกำจัดอีสาจที่สนามในสวน หลินเซียนยิ้มมุมปากข้ามีวิชาปราณวารีปีศาจน้ำแบบนี้น่าจะเข้าทางข้าไม่น้อย เสียงซุบซิบประกาศอีกแล้วเหรอครั้งก่อนเซียนที่ไปก็วิ่งหนีกระเจิงร้องตะโกนไปทั่วตลาด ข้าได้ยินว่าปีศาจในสนั่นมันน่ากลัวมากชอบโผล่มาตอนดึกๆทำเอาสาวใช้คนใช้ในบ้านท่านเศรษฐีหวาดกลัวจนประสาทเสีย เห็นว่ามันอยากได้ลูกสาวท่านเศรษฐีเป็นภรรยา หลินเซียนฟังอยู่สักพักเขาครุ่นคิดว่าเราจะลองไปดีไหมทันใดนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นเงินรางวัล หนึ่งหมื่นเหรียญทองหลินเซียนตะลึงถ้าข้าได้เงินก้อนนี้มาเตาหลอมระดับสี่ข้าก็ซื้อได้บัวหิมพันปี เห็ดหลินจือชั้นสูงและอื่นๆหลินเซียนเริ่มเพ้อฝันเล็กๆแต่สมุนไพรเซียนระดับสูงพวกนี้มามีสรรพคุณที่ผสมผสานเข้ากับพืชเซียนอื่นๆได้เกือบทุกชนิดมีสรรพคุณส่งเสริมอย่างดีถ้าได้มันมารากเปลือกไม้และใบไม้ของต้นอวินฮวาที่พ่อข้าปลูกไว้ต้องนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดแน่ๆหลินเซียนมีรอยยิ้มพร้อมความหวัง เอาว่าไปก็ไปลองดู หมายเหตุ ก่อนหน้านี้หลินเซียนยืนนิ่งอยู่หน้าต้นไม้เซียนที่พ่อปลูกเขาพยายามปรุงยาหลายต่อหลายครั้งแต่ผลลัพธ์ก็มีเพียงหม้อยาที่แตกละเอียดกับควันสีหม่นความผิดหวังสะสมจนแน่นอกหากแต่แววตาของเขายังคงเด็ดเดี่ยว ไม่ว่าจะล้มเหลวอีกกี่ครั้งข้าก็จะหาหนทางให้ได้หลินเซียนกำหมัดแน่นเสียงมั่นคงดังขึ้นในลานว่าง เสี่ยวหมิงมองเสี่ยวหมิงลูกหมีแพนด้าสุรธาตุไม้นั่งข้างๆเขาเคี้ยวกิ่งไผ่อย่างมีความสุขมันหันมามองหลินเซียนแล้วอ้าปากยิ้มให้ดอกไม้ต้นไม้เซียนก็เบ่งบานเตรียมจะออกผลใหม่อีกครั้งตอบรับหลังเจ้าลูกหมีตัวน้อย หลินเซียนหันมองภาพนั้นพลันใส่ยยิ้มบาง ข้าจะไม่ท้อข้าต้องขึ้นเป็นเซียระดับสามแกนปราณให้จงได้